สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับ QOOMAI อยากเล่า กับการมาเล่าเรื่องหลอนๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เว็บ readalike.com นะครับ และผู้เขียนที่มีนามปากกาว่า โนโยมิไร้วิญญาณ นักเขียนคนคลั่งรัก กับชื่อเรื่อง กฎ 7 ข้อในการทำงานที่ห้างกะดึก ในสถานการณ์ที่งานหายาก วายได้เจองานงานหนึ่งที่เป็นการเฝ้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง หัวหน้างานในการทำงานนี้น่ะต้องมีกฎที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด เพราะเป็นการรักษาชีวิตของคุณไว้ หากมีอุบัติเหตุถึงแก่ชีวิต เราทำได้เพียงช่วยงานศพของคุณเท่านั้น หากไม่ทำตามกฎ หรือหากบาดเจ็บทางเราจะจ่ายค่ารักษาให้คุณ หากคุณอยู่ในสถานการณ์คับขัน ที่ทำให้คุณบาดเจ็บ ทางเราจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ครึ่งหนึ่ง และมีเงินชดเชยให้แล้วแต่การบาดเจ็บ นี่คือกฎในการเฝ้าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ งานจะเริ่มตั้งแต่ 24 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีขอให้โชคดี กฎข้อที่ 1 แนะนำให้คุณมาก่อนเวลาอย่างต่ำ1 ชั่วโมง หากคุณมาสายนั้น ลูกค้านั้นจะโกรธที่ไม่มีคนให้ความช่วยเหลือ เมื่อคุณมาคุณอาจจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ลูกค้าหมายถึง ลูกค้าที่มองไม่เห็น หรือคุณมีเซนส์คุณจะเห็น ก็อย่าตกใจไป เขาจะไม่ทำร้ายคุณหากคุณทำตามกฎนี้ กฎข้อที่ 2 เวลาคุณเข้างานเป็นต้นไป ไม่อนุญาตให้ออกจากห้างยกเว้นกรณีฉุกเฉินแล้วทำตามกฎเท่านั้น ในขณะที่ออกมาอย่าหันไปมองหากคุณไม่อยากจำมันจนวันตาย และคุณต้องวิ่งให้สุดชีวิต เพื่อไม่ให้ลูกค้าของเราตามทัน กฎข้อที่ 3 ในเวลา 1 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาทีหากมีหญิงใส่หมวกปีกกว้างสีแดง ชุดสายเดี่ยวสีดำ ตัวขาวซีด ดวงตาสีแดงไร้แวว มาให้ช่วยว่ากระเป๋าหาย ย้ำ ต้องตามนี้เท่านั้น เพราะถ้าไม่ตรงเขาอาจจะเป็นตัวปลอม หากคุณเช็คแน่แล้ว ว่าเป็นตัวจริงในกรณีนี้ ให้คุณบอกลูกค้าของเราไปข้างหน้าห้างแล้วชี้ไปที่เก้าอี้ข้างหน้าห้าง แต่คุณห้ามออกไปเด็ดขาด กฎข้อที่ 4 ตั้งแต่เข้างานมา มีคนขอความช่วยเหลือให้ทำตามข้อนี้ หากมีคนบอกว่าของหาย ให้เอาแผนที่ที่อยู่ลิ้นชักของคุณมอบให้เขา หากบอกว่าประตูขัดข้องให้มอบคีย์การ์ดให้เขา ให้เขาไปสแกนที่ประตู คีย์การ์ดจะอยู่ในตู้ให้ทำตามนี้ แต่หากเขามีตาสีแดงหรือดำห้ามช่วยเขา จงหยิบอะไรก็ได้ที่มีแสง เช่น แสงจากโทรศัพท์ ไฟฉายที่เราเตรียมไว้ให้ หรืออะไรก็ได้ ที่มีแสงทำให้เห็นทุกอย่างได้ สาดใส่ตามัน มันจะหายไปเอง มันแพ้ไฟ มันจะหายไปเอง แม้ไฟจะเปิดอยู่ก็ตาม กฎข้อที่ 5 หากไฟเริ่มติดติดดับดับ ให้คุณวิ่งออกจากห้างทันที ทางเราเข้าใจ จึงจะไม่มีการหักเงินใดๆทั้งสิ้น เมื่อวายฟัง วายก็พูดออกมาว่า ใครมันมาตั้งกฎบ้าอะไรเนี่ย เซ็งจังแฮะ เดี๋ยวนะ แต่หัวหน้าคนนี้ดูแล้วก็จริงจังนะ หรือว่ามันจะเป็นจริง ตอนเช้าต้องคุยให้รู้เรื่องแหละ กฎข้อที่ 6 ในเวลาเที่ยงคืน ให้นำน้ำแดงและของหวานที่อยู่ในตู้เย็นข้างโต๊ะของคุณ ไปไว้หน้าห้าง ในกรณีนี้คุณสามารถออกได้ แต่คุณต้องเข้าไปห้องประชาสัมพันธ์ บอกว่าฝ่ายช่วยเหลือจะไม่อยู่ 5 นาที คุณมีเวลา 5 นาที ก่อนที่จะเข้ามาในห้าง มาก่อนได้ แต่ห้ามเข้ามาสายแม้แต่วินาทีเดียว กฎข้อที่ 7 หากคุณต้องเดินไปที่ห้าง หากคุณต้องเดินไปที่ไหน หากเห็นเงาสีดำอยู่ในมุมมืดของที่แห่งนั้น ให้พูดว่า ท่านประธานคิมครับ กระผมขออนุญาตเข้ามาแถวนี้นะครับ ท่านประธานคิม วายก็งงอีก วายก็พูดว่ากฎมันพิลึกชะมัด ตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะ วายก้มมองนาฬิกา เอ นี่มันเที่ยงคืนแล้วนี่ กฎข้อที่ 6 ได้เริ่มขึ้นแล้ว วายหยิบน้ำแดงและทองหยิบทองหยอด และวิ่งไปที่ห้องประชาสัมพันธ์ เสียงจากลำโพงได้ดังขึ้นขณะนี้ฝ่ายช่วยเหลือจะไม่อยู่ 5 นาที ขออภัยในความไม่สะดวก เมื่อถึงเวลา วายรีบวิ่งไปที่หน้าห้าง ได้วางอาหารไป วิ่งไปก็2 นาทีแล้ว ขากลับจึงเดินและกลับมาที่โต๊ะได้ตรงเวลา ทันใดนั้น วายก็ได้มองเห็นคนผิวสีขาวซีด ตาสีขาวไร้แววตามาบอกว่า ประตูไปโรงจอดรถเปิดไม่ได้ วายจึงหยิบคีย์การ์ดให้แก่เขา เวลาก็ล่วงเลยไปถึง 1:23 น.วายมองขึ้นเห็นผู้หญิงใส่หมวกปีกกว้างสีแดง ชุดสายเดี่ยวสีดำตัวขาวซีด ตาสีแดงไร้แวว มาบอกว่า กระเป๋าของฉันหาย กฎข้อที่3วิ่งเข้ามาในหัวของคุณ วายจึงพาผู้หญิงคนนั้นไปที่หน้าห้างแล้วชี้ไปที่ม้านั่งข้างหน้าห้าง หญิงคนนั้นพยักหน้าตอบรับและเดินไปหยิบกระเป๋าและหายไป ทันใดนั้น วายได้เห็นเงาสีดำที่มุมประตูเลื่อน วายจึงได้กล่าวว่า ท่านประธานคิม กระผมขออนุญาตเข้ามาแถวนี้ครับ เงาสีดำได้พยักหน้าตอบแล้วจางหายไป ทันใดนั้น วายก็กลับมาที่โต๊ะไฟก็ติดติดดับดับ วายรีบเก็บของและรีบวิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต พอวายออกมาได้ ก็หันไปเห็นภาพ ห้างถล่มและเสียงโหยหวนของผู้คน อยู่ดีๆห้างก็ถล่มลงมา ก็มีซากศพเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณ วายจึงรีบขึ้นรถ และกลับบ้านทันที เช้าวันต่อมา วายได้เดินไปหาหัวหน้างานและถามว่า ทำไมห้างแห่งนี้จึงต้องมีกฎ หัวหน้างานได้ยื่นหนังสือพิมพ์เก่าๆให้วาย หน้าหนังสือพิมพ์นั้นมีใจความข่าวเล่าว่า หน้าหนังสือพิมพ์นั้นมีใจความว่า ข่าวสะเทือนขวัญอดีตตำรวจเครียดเสพยาบ้าคลั่งกราดยิง ห้างดัง หนังสือพิมพ์อีกแผ่นแผ่นที่สอง สะพรึงทั้งห้างคุณนายไฮโซถูกปล้นจี้กระเป๋าและข่มขืนอย่างทารุณจนถึงความตาย แผ่นที่3เหตุสะเทือนประเทศห้างถล่ม หลัง3วันเจ้าของห้างยิงตัวเองดับคาโรงแรมม่านรูดสลดทั้งประเทศ เมื่อวายอ่านจบ หลังจากนั้น วายก็ได้ลาออกจากงานตั้งแต่วันนั้น ที่ผมอ่านมาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ลอง ย้อนฟังได้นะครับตอนนี้ มันจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เป็น เรื่องที่แต่งขึ้นมานะครับของนักเขียนนะครับและก็นำปากกานะครับ เป็นสถานการณ์คล้ายๆกับการ พิมพ์คุยกันนะครับพิมพ์คุยแชทกันนะครับนะ แล้วก็มาเจอกับสถานการณ์จริงนะครับ ตกลงห้างพังหรือว่าห้างมีอยู่จริงผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ แต่ก็ งงดีนะครับก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ